แจกพิกัดบุฟเฟ่เนื้อวากิว A5 บุฟเฟ่เบียร์โซจูเติมได้ไม่อั้นในราคาเพียง
บุ มัน
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์สายเนื้อต้องถูกใจที่นี่แน่นอนค่ะ
ทิศ
เพราะว่าที่นี่นะคะ ใช้เนื้อวากิวญี่ปุ่นขนดำของแท้ มาพร้อมเนื้อวากิวจากออสเตรเลียไทยวากิว และที่สำคัญนะคะ
และ
มีการันตีเช็ค ไอ ดี เนื้อก่อนทุกครั้งกินเนื้อแล้วยังไม่จุใจนะคะ
ครั้ง
ที่นี่เขายังจะมีเมนูซีฟู้ดให้กินอีกเยอะเลยค่ะ มีทั้งหอยเป๋าฮื้อนะคะ
ค่ะ
กุ้งลายเสือหอยเชลล์และก็ยังมีของโปรดของคุณแม่นะคะ ก็คือแซลมอนซาชิมิค่ะ ยังไม่พอนะคะ
ยัง
เอาใจสายดื่มค่ะ Special Drink Refill จัดหนักจัดเต็มนะคะ โดนใจสายปิ้งย่างแน่นอนค่ะ เขาให้ทานได้ไม่อั้นนะคะ
ค่ะ
ถึง สอง ชั่วโมงคือที่เลือกกินโปรนี้นะคะ
เลยค่ะ
เพราะว่ามันมีมันปูมิโซะค่ะ แล้วก็เนื้อวากิวปกตินะคะ
เพราะว่าปก
มันจะอยู่ในราคา สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทโปรนี้นะคะ
โปร
มันมีเฉพาะแค่วันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะเนื้อวากิว
เนื้อ
A5 อะทุกคนมันละลายในปากจริงๆ อยากให้ทุกคนมาลอง ที่ร้าน Guru Gyuu นะคะ เขาคัดเนื้อทุกส่วนออกมาได้ดีมากๆทั้งเนื้อทั้งน้ำจิ้มแล้วก็เครื่องเคียงนะคะ
ทั้งค่ะ
อร่อยลงตัวสุดๆเลย และนี่ค่ะมันปูคานิมิโซะค่ะของโปรดของเราเลย
ค่ะ
หอยเชลล์ก็ตัวใหญ่มากสดๆทั้งนั้นเลยค่ะ จัดเนื้อวากิวมาอีกแล้วทุกคนสั่งได้ไม่อั้นเราก็ต้องจัดสิคะเนื้อสำหรับปิ้งย่างนะคะ
มีคะ
ที่นี่เขายังมีเนื้อสำหรับชาบูด้วยกินข้าวเสร็จนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กินของหวานตบท้ายนะคะ ที่นี่เขามีไอศครีมมีน้ำแข็งใสสายเนื้อนะคะ
ใครเป็น
ปิ้งย่างเนื้อวากิว A5 แบบพรีเมียมนะคะ พร้อมเบียร์โซจูเติมได้ไม่อั้นแนะนำร้านนี้เลยค่ะ
ก็ขอแนะนำ
Guru Gyuu พิกัดนะคะ อยู่ในโครงการเดอะฮาร์พหลอารีธนาคารออมสินนะคะ
ติ
บี ที เอส สะพานควายค่ะ